อาราจ้าหลังจากที่เมื่อกี้นี้เราไปบุกสวนมะม่วงหาวมะนาวโหเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าผลผลิตของเขาเนี่ยมันเยอะมากเลยเพราะผลผลิตเยอะๆแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันต้องมีอาการเกิดการแปรรูปฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมกำลังมาที่นี่เลยครับ สิริสมปองสวนมะม่วงโห่ของลุงสิรินี่นะครับที่นี่เขาเป็นแหล่งรวมของแปรรูปที่ได้จากมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะครับและวันนี้ผมก็มีคนที่จะมาอธิบายด้วยนะครับว่าสินค้าของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างตามผมมาข้างในเลยครับจ้ามาเปิดสิจ้าเอาสวัสดีจ้าน้องทศจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นี่คือน้องทศนะครับ
ใช่ครับ
เป็นลูกของคุณลุงสิรินะครับซึ่งเป็นคนดูแลสวนนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยอย่างที่ผมเนี่ยไปอาบเหงื่อต่างน้ำในสวนมาเรียบร้อยแล้วเข้าไปในสวนก็เห็นผลไม้เนี่ยมันออกผลเยอะแยะมากมายเลยทีนี้ผลเยอะๆขนาดนี้เพราะว่าเนื้อที่ในการที่ปลูกมะม่วงหาวมะนาวโหนเนี่ย100
<laughs> ครับพี่ ครับ ครับ
กว่าไร่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ผลผลิตมันต้องเยอะมาก
ครับ
ทีนี้ต้องบอกให้คุณทศช่วยอธิบายหน่อยว่าผลผลิตของเขาเอามาทำอะไรได้บ้างครับ
ครับผมก็สำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ปลูกที่สวนมะนาวโห่ลุงสิริของเรานะครับ ก็มีการนำมาทำเป็นน้ำดื่มนะครับผมเป็นแยมก็ดี
ครับ
น้ำพริก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แช่อิ่ม เยลลี่ ไอศครีม หรือว่าเมนูคาเฟ่เบเกอรี่ต่างๆ ก็มีเช่นกันครับผม
โอ้โหเรียกว่าทำได้หลายอย่างเลยแล้วกันเอาว่าตอนนี้เนี่ย
ถูกต้องครับ ครับ
สินค้าแปรรูปของที่นี่เนี่ยอะไรที่แบบว่าลูกค้าเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมมากๆเลยครับ
ครับ ครับผมสำหรับสินค้าแปรรูปต้องบอกว่าที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของที่สุดก็จะเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เข้มข้นครับ
ไปดูเลยฮะไปดูเลยฮะ
ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ
มาจ้า
ครับผมก็
นี่คือเอางี้ถามนิดนึงน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยคือเข้มข้นเนี่ยเข้มข้นยังไงฮะ
ครับผม ครับ ครับผม คือตัวนี้จะมีสารสีม่วงนะครับ เข้มข้นเหมือนกับ antioxidant นะครับ มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งได้ดี ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันช่วยบำรุงปอดด้วยครับ
โอ้โหไอ้พวกที่ชอบทำลายปอดนะฮะแนะนำให้กินเลยนะฮะจะนั้นมาทานได้แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสเจอลุงสิริด้วย
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ลุงสิริก็บอกว่ามันมีหลายคนที่มีเคสว่าเป็นถุงลมโป่งพองเขาใช้ตัวนี้ในการช่วยระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับถุงลมโป่งพองเขาดีขึ้นเลยนะครับอันนี้คุณลุงบอกมาเลยนะผมได้เจอตัวท่านนะครับเอาละนอกจากสิ่งดีๆอันนี้แล้วมีของแปรรูปอันไหนอีกครับที่อยากจะแนะนำให้เราทางรายการได้เห็น
ใช่ใช่ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ก็สำหรับ สินค้าสุขภาพไปแล้วเนี่ย เราก็จะมีเป็นของที่ทานกันง่ายๆ
จ้ะ
มีติดทุกบ้านทุกครัวเรือน ก็จะเป็นน้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ
นี่จ้ามะม่วงหาวมะนาวโห
น้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ครับผมก็คือ อย่างน้ำพริกตัวนี้ที่พี่มอริสถืออยู่เนี่ยจะเป็นน้ำพริกเผามะม่วงหาวมะนาวโหนะครับเหมือนกับน้ำพริกเผาแต่ว่าตัวนี้จะมีความเปรี้ยวนำนะครับผมทานง่ายอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับ
เอางี้ถ้าเกิดน้ำพริกเผาเนี่ยเราส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็จะไปทานขนมปังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทานได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับผม
โอเคแล้วนอกจากนั้นนะครับน้องทศ
ครับผมก็จะมีเป็นแยมมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับเป็นแยมแบบนี้เลยนะครับผม
อุ้ย อันนี้ขอบอกเลยนะว่าใครที่ชอบกินแยมพวกติดหวานติดอะไรพวกนี้เนี่ยนะ
ครับ ครับผม
อันนี้เขาบอกว่าเด็ดมากๆเลยนอกจากว่าคือปกติเราก็จะกินแยมสตรอเบอรี่แยมราสเบอร์รี่แยมนู่นนี่
ครับผม ครับ
แยมมะม่วงหาวมะนาวโหคุณคะ
อ่า
เลิศเก๋แล้วก็เรียกว่ามีประโยชน์กับร่างกายสูงมากเลยนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าอันนี้แนะนำที่ใครที่ชอบกินอาหารแล้วก็ชอบกินแยมชอบกินอะไรอันนี้แล้วอะไรต่อจ๊ะ
ถูกต้องครับผม ใช่ ใช่ครับผมนอกจากนั้นเดี๋ยวพามาชมทางด้านนี้นะครับตู้เย็นด้านนี้อันนี้ก็แบบนักท่องเที่ยวมาทุกคนสามารถทานได้เลยนะครับจะเป็นน้ำพร้อมดื่มก็มีนะครับเป็นเยลลี่มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับผม
นี่คืออะไรจ๊ะ เออ
เป็นแช่อิ่มนะครับแช่อิ่มเราก็มีแบบทั้งแบบเปรี้ยวแบบหวานนะครับให้ได้ลองชิมกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวนอกจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาพี่มอริสเนี่ยไปดูว่านอกจากเราเอาเมนูมาทำแปรรูปพวกนี้เราไปแปรรูปเป็นเมนูคาเฟ่เบเกอรี่อะไรได้อีก
เดี๋ยวนอกจากขนมเหล่านี้เครื่องดื่มเหล่านี้แล้วยังเอามะม่วงหาวมะนาวโหไปทำเป็นเบเกอรี่อีกเยอะแยะมากมาย
ครับผม ครับ ถูกต้องเลยครับเดี๋ยวมีเตรียมไว้ให้ชิมกันวันนี้หลากหลายเมนูแน่นอนครับ
อ๋อต้องชิมสิจ้าคุณครับมาถึงที่นี่แล้วไม่ชิมไม่ได้เลยนะจ๊ะเอาละจ้ะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของมะม่วงหาวมะนาวโหแนะนำเลยนะจ๊ะมาที่นี่ได้เลยนะครับคุณทศเนี่ยนะครับอยู่พร้อมต้อนรับและให้คำอธิบายเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะแต่ตอนนี้เนี่ยขอไปกินของหวานจากมะม่วงหาวมะนาวโหก่อนนะจ๊ะ
ครับผม